ผมชอบประโยคนึงนะครับที่ได้กล่าวไว้นะครับว่าอุปสรรคเป็นเพียงสิ่งกีดขวาง ชั่วคราว มันไม่ได้เป็นจุดจบ อุปสรรคต่างๆที่เราพบเจอในชีวิตนั้นนะครับเป็นเพียงสิ่งที่ทำให้เรา อาจจะไม่สามารถ ยังไม่บรรลุเป้าหมายในทันทีในช่วงเวลานั้น แต่อุปสรรคนะครับที่มันเกิดขึ้น อุปสรรคเหล่านั้นนะครับมันไม่ได้หมายความว่ามันคือจุดจบที่จะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าเรารู้เรื่องนี้นะครับอุปสรรคเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพบเจอในชีวิต แต่เชื่อไหมครับเวลาที่คนเจอกับอุปสรรคนะครับมักจะลืมข้อนี้ไป อุปสรรคนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพบเจอในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนเก่งแค่ไหนก็ตาม อุปสรรคก็ยังคงมีอยู่เสมอ หากเรายอมแพ้ต่ออุปสรรค เราจะไม่สามารถบรรลุเป้าหมายใดๆเลย แต่ถ้าหากเราไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคล่ะ เราจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ และสิ่งนี้นะครับมันจะนำเราไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งใจเอาไว้ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามนะครับที่เรากำลังเผชิญกับอุปสรรคใดๆในชีวิตของเรา เราควรจำไว้นะครับว่าอุปสรรคเหล่านี้ครับเป็นเพียงสิ่งกีดขวาง เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น มันไม่ได้หมายถึงจุดจบ ของตัวเราจุดจบของความสำเร็จ สิ่งที่เราต้องทำล่ะ เราควรทำอะไรครับ เราควรลุกขึ้นสู้ต่อไป พยายามหา วิธีที่จะก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้นให้ได้ และเราจะสามารถบรรลุเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ในที่สุด และใน อี พี นี้ครับผมอยากจะพูดถึงวิธีที่เราจะก้าวข้ามอุปสรรค และพิชิตความฝันของเรานะครับในยุคที่เต็มไปด้วยความเครียด เต็มไปด้วยเรื่องราวอาจจะกดดันจากสังคมมากมาย ผู้คนอาจจะเริ่มตกงาน มีนักเรียนนักศึกษาที่ จบ มามากมายจาก วิทยาลัยใหม่ๆ และมีหลายๆอย่างนะครับในยุคปัจจุบันของเราอย่างเช่นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ เอ ไอ เข้ามีบทบาทใน ชีวิตของเรามากขึ้นการแข่งขัน ที่มีแนวโน้มเป็นยังไงครับ มันมีการแข่งขันที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นผู้คนจึงเกิดความเครียด และอยู่ในภาวะกดดันอาจจะรู้สึกท้อแท้รู้สึกหมดไฟ ดังนั้นใน อี พี นี้นะครับทุกคนผมอยากจะให้กำลังใจให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับ และผมอยากจะเป็นกำลังใจและเป็นแรงผลักดันให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับ ที่จะเป็นแรงผลักดันนะครับช่วยให้เราไปสู่ความสำเร็จและบรรลุ ทุกเป้าหมายและความฝันของเรา อย่ายอมแพ้ต่อความฝันของคุณนะครับ แม้มันจะดูเหมือนว่าเฮ้ยมันยังอยู่ห่างไกลในช่วงเวลานี้ก็ตามครับ การที่ เรายังมีความมุ่งมั่นและมี ครับ ดูเหมือนว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไหมในช่วงเวลานี้ แต่ทุกคนครับความฝันนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนมีผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝัน ที่เราเจอกับอุปสรรค หากเรายอมแพ้ต่อความฝันของเรานะครับ ความฝันเหล่านั้นครับ มันจะเป็นเพียงแค่ความฝัน มันจะไม่กลายเป็นความจริงหากคุณยอมแพ้ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นหากคุณไม่ยอมแพ้ล่ะ หากคุณไม่ยอมแพ้ต่อความฝันของคุณนะครับ เรามีโอกาสครับ เราจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการอย่างแน่นอน หากเราฝันว่าเราอยากจะทำอะไรเราควรมุ่งมั่น เราควรตั้งใจและเราควรทุ่มเท ทำตามความฝันของเรา แม้ว่าฝันนั้นดูเหมือนในเวลานี้มันไกลมาก อย่างสตีฟ จ็อบส์นะครับผมอยากจะยกตัวอย่างให้พวกเราฟัง สตีฟ จ็อบส์เป็นผู้ก่อตั้ง บริษัท Apple เขาก็มีความฝันเหมือนกับพวกเราฝันนะครับแต่ความฝันของสตีฟ จ็อบส์เขาฝันอยากจะสร้าง บางสิ่งบางอย่าง ที่เป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่สามารถ เข้าถึงได้ โดยความฝันของเขานะครับเขาก็ออกไป ไล่ล่าความฝันของเขานะครับทำบริษัทเล็กๆก่อตั้งขึ้นมา ซึ่งในตอนนั้นยังมีความ มุ่งมั่นที่จะสร้างคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่สามารถเข้าถึงได้ จนในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จกับบริษัท Apple และ iPhone ปัจจุบันนี้ครับก็เป็นผลผลิตมาจากของสตีฟ จ็อบส์ และผมอยากจะแชร์และแบ่งปันอีกคนหนึ่งนะครับ คนนี้นะครับเป็นนักกีฬาว่ายน้ำชาวอเมริกันครับ ในชีวิตของเขานะครับในช่วง เวลาหนึ่งครับเขาเกิดอุบัติเหตุนะครับใน และเขาต้องสูญเสียขาทั้งสองข้าง แต่เขาไม่ยอมแพ้ต่อความฝันของเขาครับ แม้เขาจะสูญเสียขาทั้งสองข้างไปก็ตามเขายังคงฝึกฝนและสามารถเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ พาราลิมปิก และเขาสามารถคว้ารางวัลเหรียญทองได้ถึงสิบสองเหรียญ ดังนั้นทุกเรื่องในชีวิตของเราครับไม่ว่าคุณจะเจอกับความยากลำบากหรืออุปสรรคใดๆก็ตามนะครับ การเดินหน้าไม่ได้อยู่ที่ขาครับแต่มันอยู่ที่ใจของเรา การที่คุณจะเดินไปข้างหน้าครับ มันอยู่ที่ใจของคุณครับ มันไม่ได้อยู่ที่ขาของคุณครับ ว่าใจคุณมันเอาแค่ไหน มันมีความมุ่งมั่นแค่ไหน มันตั้งใจแค่ไหน การที่คุณจะก้าวไปข้างหน้าได้นั้นครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับร่างกายหรือความสามารถทางกายภาพเพียงอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นและความตั้งใจของเรามากกว่า มันอยู่ที่ใจ หากเรามีร่างกายที่แข็งแรงมีความสามารถทางกายภาพที่ดีในตอนนี้ ที่คุณกำลังมีอยู่ในตอนนี้ครับ เราควรใส่ความมุ่งมั่นความตั้งใจของเราที่จะก้าวไปข้างหน้า ฉะนั้นจิตใจของเราหรือว่าใจของเรามันสู้ไหมนะครับ มันพร้อมที่จะพัฒนาไหม มันพร้อมที่จะ พาขาของเราไปสู่ความสำเร็จในการเดินหน้าในชีวิตหรือไม่ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นเรื่องกระตุ้นที่มันจะเกิดขึ้น แรงจูงใจเช่นเงินทองความสำเร็จนะครับ สิ่งเหล่านั้นนะครับเป็นแรงกระตุ้นอาจจะเกิดเป็นความท้าทายที่จะทำให้ขาของเรา ก้าวออกไป แต่สิ่งแรกมันคือใจของเรา แต่ถ้าเราเป็นลักษณะใจปลาซิวนะครับ มันพ่ายแพ้ มันอ่อนแอ มันยอมแพ้เมื่อเจอกับอุปสรรค เมื่อเจอกับพายุ หากเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จ เราต้องมีความมุ่งมั่น เราต้องใส่ใจของเราเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ในการพาขาของเราก้าวไปข้างหน้า ก้าวข้ามอุปสรรค และความยากลำบาก ทุกการเปลี่ยนแปลงมันจะมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นเสมอ และผมอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ทุกคนฟังนะครับ เป็นนิทานสร้างแรงบันดาลใจ ทุกคนครับ ผมอยากจะเล่าเรื่องนกอินทรีนะครับ มันมีนกอินทรีอยู่พันหนึ่งครับ เป็นนกอินทรีหัวขาวครับ เขาจะมีอายุขัยอยู่ประมาณ ห้าสิบ ปี และคุณรู้ไหมครับว่าช่วงที่มันอายุประมาณ สิบห้า ปีครับ ปีกของมันนะครับ มันจะหนาและหนักอึ้งมากในช่วงเวลานั้น ด้วยปีกของมันด้วยขนของมันนะครับ ที่มันหนาและหนักอึ้ง จึงทำให้มันเป็นไงครับ บินได้ยากลำบากมาก ช่วงเวลานั้นนะครับ เป็นช่วงเวลาแห่งความยากลำบากของมันนะครับ เพราะว่าปีกของมันนะครับ มันหนา ขนของมันนะครับ มันหนัก มันแบบโอ้โห หนักอึ้งเลยนะครับ ในช่วงเวลานั้น และจะงอยปากของมันนะครับ มันจะงองุ้มนะครับ ไม่สามารถที่จะจิกกิน อาหาร ถึงจะจิกกินได้นะครับ มันก็ยากลำบากมากในช่วงเวลานั้น และกรงเล็บของมันนะครับ ที่มันเริ่มยาวออกมา เพราะว่าเป็นไงครับ ช่วงนั้นมันอายุ สิบห้า ปีแล้วนะครับ กรงเล็บของมันที่ไม่เคยตัดนะครับ ขนนกของมันที่มันโผล่มาเรื่อยๆนะครับ มันหนาและมันหนักอึ้ง กรงเล็บของมันนะครับ มันยาวเลยมันโค้งเลยมันงอ ไม่เหมือนคนนะครับ ที่มันต้องตัดเล็บทุกๆอาทิตย์ทุกๆเดือน กรงเล็บของมันยาวและโค้งและงอ ทำให้มันไม่สามารถที่จะ จับสัตว์ชนิดต่างๆได้เหมือนเดิมอีกต่อไป และช่วงประมาณ หกสิบ วันแห่งการเปลี่ยนแปลงของมันในตอนนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองทางเลือกครับ ว่ามันจะทำอะไรกับชีวิตของมันครับ หนึ่ง มันยอมอดตาย สอง มันต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง และเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของมัน และถ้ามันเลือกทางแรกครับ มันจะต้องยอมทนทุกข์ทรมาน อันเกิดมาจากความหิวจนกระทั่งมันตายไปในที่สุด แต่ถ้ามันเลือกทางเลือกทางที่สอง สิ่งที่มันต้องทำนั้นก็คือ มันจะต้องรวบรวมพละกำลังของมันนะครับ บินไปบนภูเขาสูง และบนภูเขาสูงแห่งนั้นครับ เป็นสถานที่ที่มันจะใช้เป็นที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของมัน มันจะใช้กรงเล็บของมันนะครับ เคาะกับก้อนหิน เป็นร้อยๆครั้ง เป็นพันๆครั้ง เคาะเคาะเคาะกับหินก้อนใหญ่ ทำอยู่อย่างนั้นเป็นหมื่นๆครั้ง เพื่อให้เล็บของมันหลุดออกมา หลังจากช่วงเวลาแห่งความเจ็บปวดได้ผ่านไป มันใช้ปากของมันนะครับ ในการจิกเอาขนที่อกของมัน จิกเอาที่ปีกของมัน กระทั่งออกจนหมด และทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการการเปลี่ยนแปลงเป็นช่วงเวลาอันเจ็บปวดอันแสนสาหัสของชีวิตมัน และเมื่อกระบวนการนี้แล้วเสร็จ มันจะได้รับรางวัลนั่นก็คือ มันจะมีปีกอันสวยงาม ที่มันงอกออกมาใหม่ และมันจะมีจะงอยปากที่สวยงามกว่าเดิม และมีกรงเล็บอันแหลมคม และมันจะมีปีกที่ทรงพลัง มันจะบินขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้งหนึ่งอย่างสง่างาม และสง่างามกว่าเดิม และรางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นนั่นก็คือมันจะมีอายุต่อไปอีกประมาณ ยี่สิบห้า ปี ทุกๆคนครับ มันยอมรับเอาการเปลี่ยนแปลงที่เจ็บปวดนี้นะครับ เพื่อที่ มันจะมีชีวิตต่อไป มีนกอินทรีนะครับ อีกหลายตัวที่พวกมันนะครับได้ผ่านบททดสอบนี้ แต่ก็มีนกอินทรีอีกจำนวนมากนะครับ ที่พวกมันไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงและบททดสอบนี้ พวกมันได้พ่ายแพ้ และพวกมันก็ตายไปในที่สุด และผมอยากจะให้พวกเรานะครับได้หันกลับมาดูชีวิตของเราแต่ละคน หันมาดูชีวิตของเรา คุณอาจจะรู้สึกเสียใจ คุณอาจจะรู้สึกท้อแท้ในชีวิต คุณอาจจะรู้สึกสิ้นหวัง ผิดหวัง คุณอาจจะรู้สึกล้มเหลว ชีวิตมันไม่ประสบความสำเร็จ คุณจะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ มันดำเนินต่อไปไหม ปล่อยให้ความท้อแท้เหล่านั้นนะครับ ปล่อยให้ความรู้สึกสิ้นหวัง ปล่อยให้มันมากัดกร่อนความคิดในใจของคุณ ให้มันสิ้นหวังมากขึ้นหรือไม่ หรือคุณคิดว่าคุณจะลุกขึ้นมาสู้ ขึ้นมาสู้หน่อย แล้วยอมรับเอาการเปลี่ยนแปลง ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันอาจจะมีความยุ่งยาก มันอาจจะมีความซับซ้อนในชีวิตของเรา เป็นเรื่องจำเป็นนะครับ ที่เราจะต้องยอมรับเอาการเปลี่ยนแปลง คุณจะต้องตัดสินใจนะครับว่าอะไรคือความต้องการที่แท้จริงในชีวิตของตัวคุณ มันอาจจะต้องใช้เวลาหลายวัน หลายเดือน หรืออาจจะหลายปี แต่ถ้าหากคุณลุกขึ้นมาสู้นะครับ แต่ถ้าหากคุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเมื่อไหร่นะครับ มันอาจจะมีใครบางคนนะครับ ที่อาจจะพยายามหยุดยั้งหรือขัดขวางตัวคุณ อาจจะมีใครบางคนนะครับ ที่อาจจะคอยซ้ำเติมเรา แต่ให้ทุกคนจำไว้นะครับว่ามีนกอินทรีหลายตัวนะครับ ที่มันได้ผ่านบททดสอบนี้ แต่ทุกคนครับ มันก็มีนกอินทรีอีกจำนวนมหาศาลเช่นเดียวกันครับ ที่มันได้ตายลงไป ที่มันไม่ผ่านบททดสอบนี้ เมื่อคุณกำลังเจอเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด คุณจะต้องอดทนจนถึงที่สุด เพราะเมื่อคุณผ่านมันไปได้ ขอให้ทุกคนจำไว้นะครับว่าสิ่งที่กำลังจะผ่านเข้ามา มันย่อมดีกว่าสิ่งที่กำลังจะผ่านไปแล้วเสมอ และนี่เป็นกฎแห่งการเปลี่ยนแปลง ทุกๆคนครับ อดีตมีไว้เพื่อที่จะสอนเรานะครับ ให้เราได้เรียนรู้ มันจะมีบางเวลาช่วงเวลาที่โหดร้ายนะครับ ซึ่งมันจะเกิดขึ้น และช่วงเวลาแห่งความโหดร้ายนั้นครับ มันมีไว้เพื่อให้เราเข้มแข็งขึ้น มันมีไว้เพื่อให้เราแข็งแกร่งขึ้น ทุกๆคนครับ คุณจะไม่มีวันมีความสุขได้เลยนะครับ ถ้าหากคุณยังจมอยู่กับสิ่งที่มันทำให้คุณโศกเศร้า บางครั้งเราต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับว่ามันมีบางสิ่งนะครับ ที่มันไม่มีทางที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม มันมีเรื่องบางเรื่องนะครับในบางครั้งในชีวิตของเรา เราจำเป็นต้องก้าวข้ามผ่านคืนวันอันโหดร้าย เพื่อให้เรารู้นะครับว่าเราเป็นคนที่เข้มแข็งได้มากแค่ไหน ผมอยากให้เราทุกคนนะครับจงอดทนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแน่นอน หากคุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นการก้าวกระโดดข้ามจากสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ และมันจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่คุณกำลังต้องการ ผมอยากให้ทุกคนจำไว้นะครับว่าสิ่งที่มันมีคุณค่านะครับ มันย่อมคู่ควรกับคนที่มีคุณค่าเท่านั้น จงเป็นดังนกอินทรีที่มันบินอย่างสง่างาม จงเป็นดังนกอินทรีที่มันบินอย่างสง่างาม จงใช้ชีวิตดังนกอินทรีที่มันบินอย่างสง่างาม